สัจจะคัมภีร์ปราบมารกวนอริยมหาราช คัมภีร์นี้บันทึกคำสอนอันลึกซึ้งขององค์พระกวนอูมหาราชผู้มีพระประสงค์จะปราบปรามความชั่วร้าย ช่วยเหลือมวลมนุษย์ให้พ้นจากกิเลส สู่ความดีงามสูงสุด แก่นแท้ของคำสอนคือการยึดมั่นในความจงรักภักดีต่อคุณธรรม และความเที่ยงธรรมด้วยสติปัญญาและความกล้าหาญเพื่อรักษามโนธรรมให้มั่นคง การปฏิบัติตามแนวทางนี้จะชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ ข่มกิเลสได้ ทำให้จิตผ่องใส เปี่ยมด้วยพลังที่จะผ่านอุปสรรคและแปลวิกฤตเป็นโอกาสได้เสมอ คัมภีร์นี้เป็นดั่งอาวุธวิเศษที่พระกวนอูประทานให้ต่อสู้กับมาร ด้วยการสวดท่องและปฏิบัติอย่างจริงจังสม่ำเสมอ จากจิตที่เปี่ยมศรัทธา ก็จะได้รับความตอบสนองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หัวใจสำคัญของการปราบมารคือ การใช้ปัญญาสกัดกั้นกิเลสในตน ขยายผลไปช่วยเหลือผู้อื่นให้อยู่ในคุณงามความดี ด้วยพลังแห่งความจงรักภักดีและมโนธรรม คัมภีร์นี้สืบทอดมาถึงปัจจุบัน เป็นแสงนำทางในความมืดมน เราจึงควรศึกษาท่องสาธยายและปฏิบัติตาม เพื่อไขประตูสู่จิตใจที่เป็นอิสระและเปี่ยมสุข ตามรอยพระบาทขององค์พระกวนอู บทแปลสัจจะคัมภีร์ปราบมารกวนอริยมหาราช กวนด่านทดสอบคนตรวจสอบต่างๆ เพื่อพิสูจน์ใจธรรม ใจจริงแท้หนึ่งนี้มีมาแต่อดีตจวบปัจจุบัน อริยเมธีทวารมีพงศาธรรมแท้จริง หลุดพ้นเกิดตายต้องผ่านจากทวารนี้ มหาราชจอมพลตัดสินจากอะไร บุญบาปถูกผิดช่างใจตน ราชเสด็จเยือนใต้หล้าปรากฏองค์ในโลกโลกา ให้รางวัลคนดีลงโทษทันคนชั่วตรวจตราชาวโลก ปราบพยัคฆ์สยบมังกร กอบกู้บ้านเมือง เดชาเกลือก้อง บุญญาปรากฏ สะเทือนทั้งสามภูมิ มารสูงหนึ่งวาใหญ่ต้องหวาดกลัว ธรรมสูงหนึ่งศอกแปลสันติได้ สัจจะแท้น้ำกับไฟ พลั่งพร้อมในตน มหาพลานุภาพเปี่ยมเต็มทรวงใน คัมภีร์ภาพด้วยวิริยะบำเพ็ญผ่านเดือนแรมปี จงรักภักดีกตัญญูสูงส่งแกร่งตรงมโนธรรม เป็นแบบอย่างแก่หมื่นชน สัจจะคัมภีร์ปราบมารกวนอริยมหาราช หนึ่งคันธสารจิตอธิษฐานทูลถวายฟ้า สำรวมเคร่งครัดเป็นกลาง เที่ยงตรงบริสุทธิ์ สะอาดผ่องแผ้ว จิตไร้ฟุ้งซ่านศรัทธาจริงใจปรากฏศักดิ์สิทธิ์ สองตาทำรงไว้ณญาณทวารที่สถิตตัวจริงพุทธจิต เคารพฟ้าบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตกุศลประคองมั่น มืออุ้มลัญจกรเหอถงอบอุ้มจื่อให้อุปมาดังทารกไว้ ยอดยิ่งจงรักเจิดจ้าดังตะวัน ด้วยใจภักดีศรัทธา จุดธูปอธิษฐานสวดสัจจคัมภีร์ปราบมาร เทวฤทธิ์ธรรมกาย เสด็จลงในฉับพลัน ห้ำหั่นปีศาจขจัดมารร้าย สยบโจรขโมยได้ราบคาบ ภูตผีปีศาจมารร้ายอัปรีไม่เหลือล่องรอยใดๆ ลำดับแรกจะกล่าวถึงการบำเพ็ญตน โน้มนำจิตบ่มเพาะญาณ จำแนกแยกรู้สรรพสิ่ง เข้าถึงรู้ชัดสัจธรรม ศรัทธาเที่ยงแท้ คลองใจเที่ยงตรง ฟ้าสูงส่งบริสุทธิ์ ดินหนาหนักมั่นคงศรัทธาธรรมสุดวิเศษล้ำลึก กระจ่างแจ้งสรรพสิ่ง ท่องแท้จิตใจมนุษย์ ขจัดวิถีนอกรีดนอกรอย แยกชัดมโนธรรม ผลประโยชน์ ประกาศสัจธรรมให้มหาธรรมแพร่หลาย เล่นชมวัตถุ สูญความมุ่งมั่น ปั่นหัวคนอื่นถึงแก่ความตาย ขจัดละความหลงสุข ขยันลงแรงคลาดไถ หากจิตชั่วร้าย ในที่แจ้งก็ปิดบัง ในที่ลับก็หลอกลวง เล่ห์เหลี่ยมกลโกง ใจคอโหดร้าย โกหกต้มตุ๋น ปั่นหัวตบตา ย้ำเหยียดคนด้อยต่ำต้อยอ่อนแอ กอบกุมอำนาจ ลบหลู่คนดี เอนหาผู้มั่งมี กดขี่คนยากจน ผลประโยชน์ทำให้ปัญญามัวหมอง ผู้ที่ละเมิดรู้ย้อนตรวจสอบ จงเร่งรีบอย่ารอรี ด้วยว่าง้าวจันเสี้ยวของข้านั้น สับไวมิปราณี อาศัยอำนาจหน้าที่โกยทรัพย์มุ่งผลประโยชน์ ยึดเป็นของส่วนตัว โทษบาปนั้นมหันต์นัก ทรัพย์สินเงินทอง ทรัพย์ที่หามาได้อย่างถูกต้องเหมาะสม พึงสละทานให้ไปอย่างดี ที่ใหญ่ยิ่งกว่าภูเขาพระสุเมรุ คือหนึ่งสตางค์เงินทองของวัดวา โลภโกรธหลงรักจิตขบคิดไม่หยุดหย่อน สุราราคะทรัพย์สินอารมณ์กักขังจองจำตัวจริง กวดขันเคร่งครัดตน ลงมือแก้ไขตรงที่ยาก ได้ยินเรื่องชั่วร้ายจงแซงว่าหูหนวก ได้สดับหลักธรรมฉลาดรู้รับฟัง บ่มเพาะการตรวจสอบตน จิตดำรงเคารพยำเกรง ขจัดสิ่งชั่วร้ายให้สิ้น ดุจตัดหญ้าถอนรากโคน บุ่มบ่ามวู่วามทำให้หุนหันพลันแล่น ฮึกเหิมห้าวหาญทำให้เกิดเรื่องเกิดราว การปฏิบัติต่อผู้อื่นและการจัดการกิจต่างๆ พึงอ่อนโยนดีงาม ประหยัดเคารพ ที่สุดแห่งศรัทธาไม่หยุดยั้งดับสูญ แม้อยู่ในห้องมืดก็ไม่หลอกลวง สองหกทุกเวลา สำรวมระวังแม้อยู่ลำพังคนเดียว ทุกขณะเวลาเกล่งเกรงรอบคอบ พบเรื่องมโนธรรมพึงหาญกล้าปฏิบัติ ไม่แบ่งแยกสิ่งอื่นกับตัวฉัน สรรพสิ่งสื่อสัมผัสตอบสนองซึ่งกันได้ด้วยความภักดี ด้วยความศรัทธา ไร้ตัณหาจึงแกร่งกล้า มีธรรมะจึงเที่ยงตรง เจริญรอยไปสุย หนึ่งชีวิตสะอาดบริสุทธิ์ แม้ฉลาดปราดเปรื่องก็ไม่ตรวจสอบเข้มงวดจนเรียกร้องเกินไป แม้แกล่งตรงคงแน่วก็ไม่แก้ไขเอ็นเอียงจนคล้ายกับหลอกลวง เป็นกลางอย่างยิ่ง เที่ยงตรงอย่างยิ่ง สง่าผ่าเผย ตรงไปตรงมา ยามก่อเกิดจิตใจขยับความคิดจะต้องดีงามสดใส ดังฟ้าคลามตะวันจ้า เทิดทูนส่วนรวมเที่ยงตรงตนเอง คลองใจเที่ยงตรง กรรมซาบซึ้งถึงเทพเทวา สำรวมเที่ยงตรงอากัปกิริยาสงบนิ่งเพื่อบำเพ็ญตน กษัตริย์วีและกษัตริย์ทัง กล่าวโทษตนเอง ทรราชเจียและทรราชโจ้ กล่าวโทษผู้อื่น ไม่เชื่อคำพูดมิจฉาวาจานอกรีด การปฏิบัติจึงไม่คลาดเคลื่อน มองฟังพูดธรรมสอดคล้องกับธรรมทางสายกลาง ข้าลงสู่โลกาสำแดงบุญญาเขียนกระบะทราย อัฏฐาการบำเพ็ญตนล้ำค่าอยู่ที่รู้กับธรรม ท่องสวดคัมภีร์เพื่อกระจ่างจิต อิงคัมภีร์เพื่อปฏิบัติจริง เมื่อผิดพลาดอย่าได้กลัวแก้ไข มิพึงมีสองใจ ลำดับสองจะกล่าวถึงมนุษยธรรม หลักปกครอง หลักคุณสัมพันธ์ เอาเมตตากตัญญูเป็นพื้นฐาน เอาธรรมะกล่อมเกลาครอบครัว บิดาเมตตาบุตรกตัญญู โลกนี้ย่อมงดงาม เมธีกตัญญูชูเกียรติตระกูล เป็นบุญชาวประชา บารมีธรรมปกแผ่ เจิงจื่อสำรวจตนสาม สลักใส่ไม้ไผ่ไว้ตักเตือนตน หวงเซียงหน้าร้อนพัดที่นอนหมอนผ้าห่มให้เย็น หน้าหนาวทำที่นอนหมอนผ้าห่มให้อุ่น ทุกวันสามเวลากษัตริย์เหวินหวัง ถามไถ่ทุกสุขบุพการี เมิ่งจงร่ำไห้หน่อไม้ออกกลางหิมะเป็นที่ระบือนาม คัมภีร์ร้อยกตัญญูได้รับยกย่องเป็นแบบอย่าง บุตรทุกรุ่นวัยสามารถสวมเสื้อผ้าสีสดใส ทำให้บุพการีรื่นเริงใจ บ้านมีบิดาสูงวัยไม่พาตนไปอยู่ในสถานการณ์อันตราย วางตนคงมั่น กำหนดชีวิตโอบอุ้มธรรมไปดำเนิน รักบุพการีตนเอง พึงไม่รังเกียจบุพการีผู้อื่น เคารพบุพการีตนเอง พึงไม่ดูหมิ่นบุพการีผู้อื่น รักเคารพปรนนิบัติบุพการี คุณธรรมนี้จึงสอนชาวประชาได้ ตั้งตนดำเนินธรรมแพร่ชื่อนามแก่ชนรุ่นหลัง เพื่อประกาศเกียรติคุณพ่อแม่ นี่คือที่สุดแห่งความกตัญญู พี่น้องร่วมอุทรปรองดองรักใคร่ ดั่งหมอนใบยาวผ้าห่มผืนใหญ่ พี่สนิทชิดเชื้อน้องเคารพนบนอบ พี่น้องเป็นดั่งทองและหยก คำสอนตระกูลเอียน อุทาหรณ์สอนลูกหลาน คุณธรรมส่งทอดชนรุ่นหลัง เป็นภาษิตสอนใจ จริยวัตรสูงส่ง แม่ย่าลูกสะใภ้ ภรรยาพี่ภรรยาน้อง พึงมีคุณธรรมสตรีสี่ประการ หากใจแคบหยุมหยิมดั่งไส้ไก่ท้องนก น้องสามีกับพี่สะใภ้ก็ไม่อาจสงบสุขได้ ปั้นน้ำเป็นตัวไม่มีเรื่องกลับก่อเรื่อง ยุยงให้พี่น้องแตกกัน มิใช่ดาวมงคล สามีสมานภรรยาคล้อยตามรักใคร่ปรองดอง ดุจดั่งบรรเลงฉินเซ่อประสานกลมกลืน อินหยางหญิงชายสมานสอดคล้อง เคารพกันดุจดังแขก จะคบเพื่อนฝูงต้องเลือกคบคนที่ประพฤติดี ไม่คบคนที่มีสัจจะน้อย เพื่อนฝูงไม่ใช่ญาติรู้จักกันและกัน สำคัญที่สัตย์ซื่อตรงไปตรงมา มิตรให้โทษมักแล้งน้ำใจ เรื่องติฉินนินทาย่อมมีไม่หยุดหย่อน มิตรให้คุณเป็นประโยชน์ต่อตนเอง คือมิตรตรง มิตรซื่อสัตย์ มิตรพหูสูต ผู้มีปัญญาแยกแยะชัดเจนเป็นดั่งธารน้ำใส ชะล้างโลกมุ่งมั่นเหมือนกัน ร่วมทางเดียวกันตั้งปณิธาน ธรรมะจำเริญ ราชาเปี่ยมเมตตาขุนนางภักดี บ้านเมืองย่อมมีสิริมงคล ราชาอันธพาลขุนนางโฉดชั่ว ชาวประชาไม่อาจอยู่อย่างเป็นสุขได้ ปฏิบัติตามเมตตายึดถือคุณธรรมแปรเปลี่ยนโหดร้ายทารุณ บำเพ็ญจริยะ ผลักดันมโนธรรม ราชาขุนนางร่วมใจหนึ่งเดียว ใช้คุณธรรมโอบอุ้มชาวประชา จิตใจห่วงใยหมื่นชนบริสุทธิ์เที่ยงตรงสุจริตชัดเจน ตลอดทางก็เป็นดาววาสนา คัมภีร์เอี้ยนจื่อ ชุนชิว จิตใจดั่งคันฉ่องที่ใสสะอาด ชี่เอียนปัดฝุ่นละอองจากเสื้อผ้าและหมวก ไม่แปดเปื้อนคุณธรรมความประพฤติ เตรียมพร้อมทุกย่างก้าวดั่งนอนหนุนบนอาวุธรอฟ้าสาง วิริยะภาคเพียรไม่เกียจคร้าน ล่วงเกินพระบรมเดชานุภาพโดยทูลทัดทานตรงๆ สมัยราชวงศ์ถังก็มีเว่ยเจิง คนในปัจจุบันมองไม่เห็นดวงจันทร์ในอดีต แต่ดวงจันทร์ในปัจจุบันเคยส่องแสงให้คนในอดีต แม้ทั่วโลกจะสกปรกขุ่นมัว แต่เราจะเป็นเช่นนั้นไม่ได้ ลำดับ3จะกล่าวถึงจงรักภักดีและมโนธรรม พลังเปี่ยมล้นสูงส่งดังสายรุ้งทาบทับแผ่นฟ้า สั่นสะเทือนแดนดิน เคร่งครัดหน้าคล้ามเกรงด้วยใจจงรักภักดี แกร่งกล้ายืนหยัดดังวัชระ ไม่อาจทำลายได้ พิชิตอุปสรรคได้ทุกอย่าง กวาดล้างความชั่วร้ายได้นานา ตะวันเดือนสาดส่องสว่างใส ฟ้าดินชายหญิงก็กระจ่างแจ้ง ด้วยไม่แปดเปื้อนโลกีวิสัย แม้ไฟโหมก็ยังคงบริสุทธิ์ ฟ้าดินอาศัยใครจึงดำรงยงยืนตราบชั่วกาลได้ ดวงดาวก็ด้วยสิ่งนี้เท่านั้น จึงอยู่ยั้งยาวนานชั่วนิรันดร์ได้ ในอดีตมีจอมปราชญ์ขงจื่อจาริกไปทั่วเขตคาม ผลักดันเผยแพร่ธรรมะ สอนสั่งผู้คนตักเตือนชี้แนะใต้หล้า เมตตามโนธรรม สัมมาธรรม สรรพสิ่งล้วนตอบสนอง 16 อักษรวิถีจิตรักษาไว้ด้วยศรัทธา เมิ่งจื่อเชื่อมั่นในความดีงามของจิตเดิม จึงก่อเกิดสี่เบื้องต้น จิตใจแยกแยะมโนธรรมกับผลประโยชน์ได้ ด้วยดำเนินตามมโนธรรมจึงก่อเกิดจิตใจเพื่อส่วนรวม ด้วยพลานุภาพนี้ประสานเกื้อกูลด้วยมโนธรรมและสัมมาธรรม ยิ่งใหญ่ที่สุด แข็งแกร่งที่สุด แยบยลที่สุด ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ซูอู่ ลำบากอยู่ที่ดินแดนนอกด่าน เป็นเวลาถึง 19 ปี ถือไม้คทาอาญาสิทธิ์ ฮั่นเจียไว้ด้วยใจมีต่อราชสำนักฮั่น โดนข่มขู่ด้วยอำนาจ ถูกหลอกล่อด้วยลาภยศ แต่ไม่อัปยศต่อหน้าที่ทูตของตน ยามกระหายก็ดื่มน้ำหิมะ ยามหิวโหยก็กลืนขนแกะ แต่ก็ไม่สูญสิ้นใจจงรักภักดี จูเก๋อขงหมิง ขงเบ้ง ทุ่มเทกำลังและสติปัญญาน้อมกายถวายชีวิต ขอเพียงสมบูรณ์ในความจงรักภักดี ขุนนางภักดีรักษามโนธรรมมั่น ขุนนางชั่วช้าคิดหาแต่ผลประโยชน์ใส่ตน ได้มาอย่างไรก็เสียไปอย่างนั้น ใหญ่จึงต้องแข่งแย่งชิงดีกัน ขุนศึกตระกูลหยางล้วนแต่ภักดีและอาจหาญ ทหารมีฝีมือ ขุนพลก็ห้าวหาญ ต่างเป็นวิญญาณจงรักภักดี จอมทัพเอี้ยอู่มู่ ยอดยิ่งจงรัก แทนคุณบ้านเมือง 12 ป้ายทองอาญาสิทธิ์ยายต้องหวั่นกลัวว่าจะตายหรือจะรอด ผู้คนต่างซาบซึ้งเลื่อมใส เพราะทำเพื่อบ้านเมืองใต้หล้า ข้อแกร่งแรงมุ่งพุ่งสู่ฟ้า จานจดในหมั่นเจียงหง ลำนำแดงทั่วทาน สมัยปลายราชวงศ์ซ่งมีสามวีรบุรุษที่เลิศล้ำแกร่งกล้า เมื่อบ้านเมืองล่มสลาย ใครเลยจะเอาแค่ตัวรอด สำริดในเมตตาธรรม รักษาซึ่งมโนธรรม รันทดใจยิ่ง ประพันธ์ เจิ้งชีเกอ ลำนำพลังธรรม ขับขานสดุดีไปอีกเนิ่นนาน เหวินเทียนเสียงคุณธรรมงามงด จางฉิน เปาเจิง ใครกันที่ไม่ใช่เช่นนี้ ตอนมีชีวิตจงรักภักดีมโนธรรม ตายแล้วจึงเหลือชื่อนามไว้ พระบรรพจารย์จินกงประจักษ์ยืนหยัดด้วยสัญลักษณ์เหอถง ด้วยอาศัยสิ่งใดเป็นสำคัญ นั่นคือใจจงรักภักดีมโนธรรม พระอาจารย์ชายกงฉัง พระอาจารย์หญิงจื่อซี่ รับพระองค์การบัญชาพร้อมกันในกระถางธูปป้วยก่วย ปลกโปรดกว้างขวางครั้งใหญ่แก่เวไนยสัตว์ทั้งหลาย พระองค์ทั้งหลายต่างพบเจอการทดสอบเคี่ยวกรำครั้งใหญ่ แต่เพราะมีมหาปณิธานดำเนิน เคารพอาจารย์เทิดทูนธรรมะ จงรักภักดีมโนธรรม น้อมนำทั้งคู่สืบไป อริยเมธีเทพเทวาโพธิสัตว์ทุกรุ่นสมัยแต่อดีตมา คนรุ่นหลังต่างเทิดทูนยกย่อง ในขวัญชีวาจงรักภักดีมโนธรรม คนหากไร้ซึ่งจงรักภักดีมโนธรรม เหมือนกับไม่มีจุดยืน ความคิดเห็นของตน เหมือนกับไม่มีความเชื่อมั่น หลักการของตน ทำให้ผู้คนดูถูกดูแคลน ไร้มโนธรรมสูญเสียสัตยธรรม ไร้สุจริตธรรมสูญเสียหิริโอตตัปปะ ไร้สัตยธรรมก็ไม่องอาจผ่าเผย ไร้หิริโอตตัปปะก็สูญเสียความเป็นคน ผู้สูงส่งตรงแกร่ง ไม่ล่วงผิด ทุ่มเทสุดใจในมโนธรรม หากปราศจากเปลือกเขียวเหนียวหนาก็จะเป็นระเบียบลำต้นตั้งตรงไม่ได้ และหากปราศจากดิถีโคจรก็จะมืดมัววุ่นวายสว่างไม่ได้ ผู้ที่ไร้หลักคุณสัมพันธ์ ผู้ที่ไม่บำเพ็ญตน ผู้ที่ไร้จงรักภักดีมโนธรรม ย่อมไร้ซึ่งรากฐานแห่งคุณธรรมความดีงาม ผู้บำเพ็ญธรรมจริง บำเพ็ญตนเคร่งครัดกวดขัน ใส่ใจระมัดระวังแม้ในสิ่งเล็กน้อย เนื่องด้วยความคิดก่อเกิดเป็นคำพูดและการกระทำ ศึกษาวิเคราะห์ซึ่งกัน ให้กำลังใจซึ่งกัน ดุจการตัด ดุจการขัด ดุจการแกะ ดุจการเจียระไน สี่พิษร้าย แปดมิจฉา อันตรธานไปหมดสิ้น ยามอับจนไม่สูญเสียมโนธรรม ยามรุ่งเรืองไม่หลีกห่างจากสัตสัมมาธรรม จงรักภักดีซื่อสัตย์สุจริต สูงส่ง ตรงแกร่ง ธำรงคุณธรรม ธำรงความประพฤติ หลักแยบยลอันเป็นสัจธรรมนี้ถ่ายทอดให้ไว้ด้วยพู่กันทอง เพื่อตักเตือนชาวโลกด้วยสัจจคัมภีร์ฉบับนี้ สัจจคัมภีร์ปราบมาร ให้ประคองสวดท่องทุกวันด้วยความเคารพศรัทธา ย่อมมีผลตอบสนองดลบันดาล คุกเข่ากราบกรานด้วยใจศรัทธา ประคองสวดท่องพินิจใจตน อันจงรักภักดีมโนธรรมเคียงกันไป ทุกวันคืนปฏิบัติกระทำตาม จิตใจกว้างขวาง ร่างกายสมบูรณ์ กายธาตุ พลังธาตุ วิญญาณธาตุ ผนวกกัน ไม่มีแม้สักนิดที่จะพร่องขาดไปจากการดำรงใจมั่น ปีศาจภายในไม่ก่อเกิด มารร้ายภายนอกไม่เข้าสู่ พลังธาตุเดิมแท้สมานกลมกลืนดังเมฆมงคลเจ็ดสี เมื่อประสบเรื่องร้ายก็กลายเป็นเรื่องดี ยามพบเจอเภทภัยก็ปรากฏมงคล ดำเนินปฏิบัติตามคัมภีร์สามารถพลิกผันชะตาแก้ไขชีวิตได้ คัมภีร์นี้ถ่ายทอดไปชั่วกาลนิรันดร์ ผู้มีบุญสัมพันธ์ต้องจับฉวยไว้ให้มั่น สวดท่องและทำตามต่อเนื่องยาวนาน จึงจะถึงซึ่งภาวะงามพร้อมยิ่งใหญ่ศักดิ์สิทธิ์วิเศษ สัจจะคัมภีร์ปราบมาร ศรัทธาสวดท่องถึงตรงนี้ มหาพลานุภาพย่อมเต็มเปี่ยม มีเพียงพลานุภาพของข้าจึงมีมโนธรรมยอดยิ่งจงรักได้ มีเพียงปฏิปทาของข้าจึงสำเร็จผลงานยิ่งใหญ่ได้ มุ่งมั่นหนึ่งใจไม่เปลี่ยนแปลง เพื่อเอาจิตประทับจิต ก้าวหกชายหญิง ได้ขึ้นสู่ฟากฝั่งข้างโน้นด้วยกัน จงเคารพเลื่อมใสอย่าได้มองข้ามละเลย 10 กราบ